ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผม ข้าวบอยถาวรย่อนตะมันครับจากช่องอีสานบ้านเกิดสารบันเทิงครับเมื่อนี้ผมจะมา พี่น้องบันเทิงนะครับกับถือว่าเป็นสนามงัวนะครับ สนามแลกเปลี่ยนงัวนะครับณบ้านโคกสี-ทองหลางครับ อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ ช่วงนี้ถือว่าบ่หลายนะครับหน่อยลงเพราะว่าเพิ่นมาจัดกันแต่ช่วงเช้าแล้วครับผมอาจจะมาช้าจะได้หนึ่งครับเดี๋ยวผมจะพาไปพูดคุยกับนายห้อยหลายต่อหลายพื้นที่ครับที่มาสนนราคากันตรงนี้ครับตามผมมาครับกับช่องอีสานบ้านเกิดสารบันเทิงตามมาเลยครับ
อเนกรักภักดีฟาร์ม
พ่อยังก็
พ่ออเนกรักภักดีฟาร์ม
อเนกรักภักดีฟาร์ม
แม่น
ครับ
25,500นู่นนี่
โอ้ทางช่องอีสานบ้านเกิดสารบันเทิงครับในทาง YouTube
ครับ
ก็มาเบิ่งคุณพ่อเป็นผู้ที่มีความรู้ด้านงัวนี่แหละครับ
ว่า 5,500
ตัวนี้ 25,500ว่าติ
ตัวนี้19,500
โอ้นั่น 19,000
เนี่ยมูนี่ก็20,000ซื่อๆนี่ครับสองตัวนี่ตัวละ20,000
โอ้มื้อนี้ 20,000 ครับไอ้ตัวนี้คือจังสีทองเองเป่งมัน
ท้องมันม้านลูกครับ
มาลูกติ
ครับม้านลูก
โอ
ม้านลูก้ไก่ออกแล้วครับ7 เดือนกว่าแล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นงัวพันธุ์ใดเนี่ยครับที่เห็น
ก็เป็นพันธุ์พื้นเมืองเนาะครับนี่เป็นบามันบ้านเฮามีบือมีเรื่อง
พันธุ์พื้นเมืองเขาติ โอ้ที่ขายง่ายๆว่าติ
ตัวนั้น16,000ครับ
ที่โอ้ก็พอฟังกันดีเนาะ
นั่น 16,000ครับตัวขาว16,000ตัวนี้19,000
อันนี้มันใหญ่สุดไป
บ่ครับบ่เป็นว่าแม่สาวน้อย
ติ
ครับเป็นว่าแม่สาว้น้อยกันแม่นนักเรียนเป็นคนกับม.2
โอ
ม.3
ที่โอ
ครับนี่
้กำลังอ่อ อันนี้นายห้อยมาจากทางไหนเนาะนี่เนาะ
มาตาแจดำครับ
แกดำติ
แจดำ
โอ้ตลาดแกดำเฮามีบ่
บ่ครับ
ทางพุ่น
แต่ดำมันมีตกเหล็กบ่ค่อยมี
มาโคกสี ตัวนี้เอามาเสนอให้ได้ไปแล้ว
เอามาขายเอามาเสนอขาย
ที่โอ้ตัวเท่าไหร่ครับตัวนี้
เนี่ยตัวนี้ห้อง37,000
37,000งัวพันธุ์ใดนี่เพิ่นเอิ้น
บามันนี่แหละครับ
บามันติโอ้บามันมันใหญ่ใหญ่บ่ยังเด้นี่มันยังน้อยอยู่เด้นี่
ครับหางวัวยอเนี่ย ว่าไงบ่อังหรอก ถ้าเก่ามัน40,000กว่าญาติกันโดยนี้มันเป็นตุ้มไม่ซื้อหรอกเขาให้แต่33นึงโอ้ยขาด
ที่ ตี ตุ้มนี่มันสิขึ้นหายคือเขาบ่ฮะ
เขาซื้อ40,000กว่าคนที่แต่ว่าเป็นตุ้มเขาก็เลยขาย เพิ่นก็
ก็มีหม่องตีว่าง่ายๆ
ขาย ตีก็มันเท่าแล้วล่ะ
ก็เศร้าเนาะ มันมีโอกาสที่สิตุ้มนี่หายไปบ่
บ่ก็
สิดังจังซี่ล่ะว่าติ
บ่มันก็ขนปง
โอ้สิปงอยู่
เอาไว้รถก็ขนปงไป นี่แม่นึง
บามันว่าติมื้อนี้เอามาสองตัวติมื้อนี้
แม่นี่ 50,000แม่นี่ 55,000
โอ้นี่ 55,000 ครับโอ
ห้องไว้ห้อง้ว่าง
ตัวนี้จักปีแล้วครับงวดตัวนี้
ว่าตัวนี้
20 เดือน20 เดือน
แถวได้คู่เดียว
ตัวนี้สิน้องๆกันมาจัก5 เดือนได้อยู่เด้อ
ตัวนี้15 เดือน ตัวนั้น20 เดือน
โอ้ไล่ๆกันอยู่
ครับไรเป็นเดือนเนาะมันจะง่ายเนาะ
ครับแม่นๆมันจังไรไงเขาสิเบิ่งขนาดมันนำ
เงาอาด
บา มันคือกันติ
บามันบามีบาชิ้นแนวโค้งสร้างได้โค้งสร้างแล้ว
มันสิใหญ่ขึ้นอีก2 เท่าบ่
โอ้ยสามลูกยังเบิดนี่เหรอพ่อแม่สอนไว้65,000นี่
อันนี้เพิ่งลูกเดียวติ
65,000ห้องไว้
65,000แต่แม่มัน
พ่อแม่ลูก
แม่ลูกเลย
นี่สิเป็นบามัน บ่แม่นไทยน้อยไทยขี้แก่นดอก
คันสนใจติดตามเบอร์ได้เลยครับ
093
093 ครับ
72
บอกฝากบอกเลย
32583ลุงหนวด
ลุงนวล
ไป
ทางมาจากทางไหนก่อนเมื่อกี้
แช่ดำครับ
แกดำเอาแกดำ
มาอุดหนุนกันไว้ถ้ามันถือซื้อไว้รถพี่น้อง
หอยแอ่งติ
ครับผม
จักโตครับมื้อนี้
ผมเอามาหาโตครับแต่ว่าขายไป2ตัวแล้วเหลืออยู่ 3 ตัว
ขายไป 2 ตัว
ตัวนี้ผมมองหลายด้วยครับผมมอง
ไปเบิ่งคิวเจ้า
ตัวนี้ 30,000ติ
31,000 แมนครับรถต่อได้
ได้ เลี้ยงหลานมาร้อยคนแล้ว
แต่ว่ามีตำหนิบ้างนี่แหละครับมีแค่
คุยกันได้
ดีกับพ่อคนดีล่ะ
หน้าขาวซื้อ
หน้าขาวนี่ติเป็นธรรมชาติมันบ่
แมนครับ แมนธรรมชาติของมันครับ
เอ้า คันเจ้าผมบอกว่ามันงามเด้อ
แมนครับ
คนเขาตีกัน
ท่านผู้ซื้อไปเลี้ยงไปหยังบ่มีตำหนิครับมีตีบ้างหันบ้างเดียวต้นโตสมสุขครับ
คล้ายๆกับตัวยันนะ
แม่น
คือว่า
นี่ผมบอก31,000ครับนี่
ตัวนั้นเท่ากันบ่
ตัวนั้นผมมอง
ให้ถาม
เท่าซ้ำ
27,500ครับตัวนั้นผมมอง27,500ว่าไทยไปผสม
คันเกิดคนสนใจนี่ฝากเบอร์ฝากหยังไว้บ่
ใส่พ่อยี่ดาวทางไหนพ่อยี่ดาวทางไหนเนี่ย
ได้ครับได้ฝากได้ครับ
ทั้งไหนทางช่องอีสานบ้านเกิด
พ่อดาวเนี่ย
ครับ
เอาฝากเบอร์ครับท่านผู้ชมนะครับ
มันเข้านมบ่นี่
085ครับ 740 9715ครับ
แม่
715
ครับผมหอยชัยบันโดนะครับ
ในห้อยในห้อย
หอยชัยบันโดครับ
ห้อยใช่บ้านโด
ครับบันโด
จะบ้านโดทั้งไหน
ตำบลหอยแอ่งครับ ตำบลหอยแอ่งเขตชายแดนสารคามละเอียดแดนกันครับ
โอ้ไกลไกล
มาไกลเองวะ
แม่ครับ
กับว่าไกลวันไหนหรอก
บ่ไกลไปไหนแต่สมเด็จผมก็ไปขอนแก่นผมไปหมด
นี่เขาเอิ้นนายห้อยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ครับผม ได้มากขายไปครับได้มากซื้อไป ตอนนี้ผมซื้อที่นี่
เอากันในห้อยเนาะ
ตอนนี้ก็โอเคอยู่ ก็เต็มไปเบิดนะครับตรงนี้อยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับโคกสี-ทองหลาง ทุกวันศุกร์ครับทุกวันศุกร์
แม่บามันสมกัดออกมาแล้วติดมันน้ำเมีย
นี่แม่มันครับบามัน
วันนี้แม่
สมครับสมกัน สมกัดออกมาเป็นจังซี่แล้วครับ
ผมว่าเป็นสี่ว่าจี
กัดออกมาเป็นลูกครึ่ง
แม่นครับ
กันหารักที่นี่สวยได้เลย
แม่นครับ
ตัวนั้นตัวนี้จริงๆแล้วนี่ตั้งราคาไว้เริ่มต้นเท่าไหร่ครับตัวนี้
อยากได้65ครับ
65แล้วลูกมันเด็ก
ลูกมัน
35ช่วงนี้ผมฟังแล้วนี่งัวราคา
ราคาหวยหัวลงคือบักไฟครับ
กล้วยหัวลง กล้วยหัวลงแต่พ่อฟังเลยล่ะขนาดผมมาเล่นงัวเลยนี่
บ่ได้เอาหางลง
ครับ
นายห้อยใจครับหาจากไหนของเมื่อกี้
จากจตุครับ
จากจตุจากจตุครับตำบลครับ
บ้านโคกรามนี่
ตำบลโคกราม หากสนใจครับงัวนี่สายพันธุ์ที่เอ้ยไปเมื่อกี้นะครับติดต่อตามเบอร์ได้ครับ
061ครับ
061
649ครับ
649
2507ครับ
2507ครับการติดต่อมาได้ครับตามเบอร์นี่ครับเพราะว่างัวนี่แต่ว่าต้องรีบติดต่อแล้วครับบางครั้งบางครานี่
มันสิเอาไปก่อนเลยครับ
โดนงับไปก่อนเป็นสิ่ง
ขาดว่าเกินร้อยไปส่งให้
บ่เกิน100 โลบ่เกิน100 กิโลมันว่าระยะทาง
เมียน ขาดเกินร้อยโลคิดค่ารถ
ชัดเจนนี่ดีแต่ว่ากับที่คุยกัน เป็นหางเครื่องซะ
เต้าไทยนี่เนี่ยเต้าห่าน
มัน เอาตอนนี้เศร้าหาครับเนี่ยคุณจอนครับ
แมน
เบื้องหน้าเจ้าน้อยครับจิ้มดิ้มอันนี้งวดจักเดือนครับเนี่ย
มาอยู่น้ำพอขึ้นโยกดีแต่ว่า
โอ้ปีกว่านี่แหละครับ
ปีกว่าติ
โอ้ยงามครับมีแต่ตัวงามครับ
โอ้งามตัวนี้เท่าไหร่กันนี่
ตัวนี้25,000ครับ
โอ้
25,000ครับ
โอ้ครับครับครับ ครับครับครับโอ้เจ้าตัวงามนี่
ครับ
มันงัวน้อยมันเป็นตะเลี่ยง
ครับ
เลี้ยงไปใหญ่ไปหนานี่โอ้
มันออกแปดนมพุ่น
เอ้า
ป้าไม่เอาไป
นมจังสิว่าบ่นมบ่ติงนมก็ต้องติงตัว
มาเฮ็ดใบ
น้อยๆติง
มันน้อยโพดติ
ว่าติงนี่หมายความว่ามันติงออกมาหน่อยๆ
โอ้ติงพิเศษ
นอกจากซีหัวนมแล้วมันติงน้อยหนึง
โอ้ติ เป็นซั่นติ นี่ครับหากตกลงราคากันได้แล้วนะครับ ก็จะมีการขน นี่กลับไปนะครับ เพื่อที่จะอาจจะไปเลี้ยงหรือว่าไป แลกเปลี่ยนขายต่อไปนะครับ นี่คืออาชีพของนายฮ้อยนะครับ
ต่อได้
นี่ติ
32
โอ้32ง่วบ้านเฮาธรรมดา ง่วพันธุ์หยัง
เพราะว่าประมาณเฮา
ติ
ได้30,000
ติ ตัวนี้ 30,000 ว่าติ 30,000ตัวนี้เท่าไหร่ครับ 32ราคาไล่ๆกันเนาะไล่ๆกัน
ครับ
ตอนนี้มีผู้มาสนใจจะตัวขอมาจะตัว
ต้น
ตัว แต่ว่ามันส่วนใหญ่สิเป็นเรื่อง อยากได้นำเงินซื้อกัน ผู้ซื้อ
ผู้ซื้อมันขาดทุน
ครับ ครับแต่ว่าเฮาปล่อยบ่ได้เพราะราคาต่ำเกินไป
แม่นต้อง
ว่าท่านได้ถามคือถามเสียงคุณพ่อแล้วครับพ่อแก้วทางแม่ห้อยทางไหน ทางสารคาม ทางบ้านคนดินมันนั่ง
แรกเสียครับ
ซื้อไว้จังไงบ่ครับเบอร์โทรหาเกิดมีคนสนใจ
ก็ฝาก
080
037
037
1859
1859ครับหากสนใจนะครับในฟาร์มของคุณพ่อนี่สามารถติดต่อได้ตามเบอร์นี้ครับราคาเนี่ยขยับนิดๆน้อยๆคุยกันได้ไหมครับคุณพ่อ
คุยกันได้
บ่ซีเรียส ไปในตัวนี้มีตำหนิบ่ครับตัวนี้
บ่มีครับ
โอ้ หน้าตาดีสะโอดสะองครับงัวจักปีจักเดือนก่อน
2 ปีเต็มครับ
2 ปีเต็มติ
ครับผม
โอ้โห
พร้อมผสมครับ
ตัว งัวสาวติ
แม่นครับ
โอ้คักอยู่เลยครับตัวนี้ถือว่าเติบหนึ่งก็ได้ ของบักอ้วนติ
แม่นครับ 082
082ครับ
141
141
7151ครับ
7151ครับนายห้อยเบิ่มครับติดต่อตามเบอร์นี้เลยครับ55,000สามารถต่อรองได้ครับ
พี่100 กิโล
โอ้ยังบ่ยัง
ว่าของผมท่านบีบ
อัน ตัวนี้ได้ลูกจักเทียบไปครับตัวนี้
ได้ลูกแล้วครับตัวนี้ท้องอยู่นะครับ
โอ้เอาตัวได้ตัวหนึงไปแล้วมั้งบ่นี่ท้องแม่ท้องสอง
มีลูกต้องมีน้ำนม
มีติ เขาท้องจักเดือนแล้วครับตอนนี้
ท้องใน4 เดือนแล้วครับ
โอ้ งัวทองคือตัวนี้ปล่อยหลายไปไหนครับตัวนี้ครับเนี่ยปล่อย
ผมห้องไป41,000แล้วครับ แม่น
41,000แต่ราคาพอฟังอยู่เนี่ย
ครับ
นายห้อยทางไหนครับขอทราบชื่อนิดนึง
มาจากยางศรีสุราษฎร์นะครับ
ย่างศรีสุราษฎร์ติโอ้ผมพี่น้องทั้งพุ่นก็มี
ครับผม อ่า
พี่เขียวทั้งย่างศรีสุราษฎร์
ครับ เออ
กามาทุกสุกบ่
มากับบางครั้ง
ที่
ครับ
มื้อนี้เอามาจากโตครับมื้อนี้
มาตัวเดียวนี่ครับเพราะท่านได้ขาย
โอ้มาตัวเดียวว่าท่านขายครับงัวงามอยู่เด้นี่งัวงามอยู่เด้นี่
แม่น
จะอาทิตย์หน้ามาบ่ครับศุกร์หน้ามาบ่
ครับก็บ่แน่นะครับเพราะว่าถ้ามันตรงกันกับตลาดอื่นก็คงอยู่บ่ได้เข้า
ที่ มีไปตลาดได้แน่ครับจริงๆแล้ว
ก็ไปสารคามไปหนองกรุงร้อยเอ็ด
โอ้ น้องกรุงเชียงยืนบ่
หนองกรุงนาเชือกครับ
โอ้น่าเสียว่าผิดว่าผิดอ๋อนายห้อยยังครับฝากซื้อฝากเสียงทั้งช่องก็ได้ครับ
แม่น นายอ้อยจอมศรีนะครับ
นายห้อยจอมศรีครับมาจากย่างศรีสุราษฎร์
ศรีสุราษฎร์นะครับ
จะฝากเบอร์โทรไว้จังหน่อยป่ะครับ
092ครับ
092
730
730
1402
1402ครับสามารถติดต่อ
ติดต่อได้ทุกเวลานะครับ
ครับช่วงนี้ กะสายมา พอสมควรแล้วครับผมทางช่องอีสานบ้านเกิด สารบันเทิงครับกับข้าบอยถาวรย้อนตำนานมื้อนี้ครับสวมบทบาทเป็นข้าบอยครับการได้นำเสนอถึงบรรยากาศสนามงัวที่ บ้านโคกสี-ทองหลางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเป็นที่เรียบร้อยนะครับหากท่านใดสนใจที่จะมาชม สนามงัวตรงนี้นะครับสามารถ ติดต่อตามเบอร์โทรครับที่ทางช่องได้นำเสนอไปนะครับมีได้ห้อยหลายพื้นที่เพราะว่าจะเป็นทางแกดำนะครับทางจตุหรือหลายต่อหลายพื้นที่นะครับสามารถติดตามชมได้นะครับกาท้ายสุดนะครับผมกะคงจะขอถือโอกาสนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับแฟนคลับแฟนรายการหรือหลายต่อหลายท่านนะครับที่ให้การติดตามชมทางช่องอีสานบ้านเกิดสารบันเทิงให้เป็นกำลังใจนะครับกับทางช่องนะครับกะอย่าลืมนะครับที่ช่องจะเดินได้นะครับถ้าไม่มีชื่อมีเสียงต่อไปนะครับ ก็จะได้แรงใจนะครับจากท่านผู้ชมนะครับในการกดติดตามนะครับหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องทางรายการนะครับต้องขออำลาท่านไปณโอกาสนี้นะครับขอบคุณมากครับ